สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้บ่ายสองเจ็ดนาทีนะครับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้านะครับ ฟุตบอลเกาโชเซเรียอานะครับเดินทางมาถึงนัดที่ยี่สิบห้าเรียบร้อยนะครับนัด ประจำสุดสัปดาห์นี้ก็เตะไปแล้วนะครับสี่คู่เป็นนัดที่ยี่สิบห้านะครับ ก็คู่แรกนะครับโบโลญญาเอาชนะโตริโนไปสามประตูต่อสอง อตาลันตานะครับเสมอกับไกยารีไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ลาซิโอนะครับเปิดบ้านเสมอกับนาโปลีไปสองประตูต่อสองและ เอ ซี มิลานนะครับเฉือนเอาชนะเวโรนาไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอ่านี่คือล่าสุดนะครับในสี่คู่นะครับ เรามาดูตารางคะแนนกันก่อนเลยครับอ่าตารางคะแนนเนี่ยนาโปลีนำอยู่ที่หนึ่งนะครับ แข่งยี่สิบห้ามีอยู่ห้าสิบหกคะแนนตามด้วยอินเตอร์มิลานนะครับ แข่งยี่สิบสี่ ห้าสิบสี่คะแนนนะครับ อันดับที่สามอตาลันตานะครับแข่งยี่สิบห้า นัดมีห้าสิบสามแต้มตามด้วยลาซิโอนะครับมีสี่สิบหกแต้มจากยี่สิบห้านัดเช่นกันนะครับยูเว่นะครับตามมาอันดับที่ห้านะครับมีอยู่สี่สิบสามแต้มจากยี่สิบสี่นัด ฟิออเรนติน่านะครับแข่งยี่สิบสี่มีสี่สิบสองแต้ม ตามด้วยอันดับที่เจ็ดนะครับปีศาจแดงดำ เอ ซี มิลานนะครับแข่งยี่สิบสี่นัดมีสี่สิบเอ็ดแต้ม โบโลญญานะครับอยู่อันดับแปดนะครับแข่งยี่สิบสี่มีสี่สิบเอ็ดแต้มเช่นกัน โรม่านะครับอ่าหมาป่าจากกรุงโรมอันดับที่เก้าแข่งยี่สิบสี่มีสามสิบสี่แต้มไม่ไม่ขึ้นนะโรม่าเนี่ย อันดับที่สิบคืออูดิเนเซ่นะครับมีสามสิบแต้มโตริโน่ยี่สิบแปดแต้ม เจนัว ยี่สิบเจ็ดแต้มกายารี่ยี่สิบห้าแต้มตามด้วยเลเช่นะครับยี่สิบสี่แต้มอันดับที่สิบห้าเวโรนานะครับยี่สิบสามแต้มโคโม อันดับที่สิบหก ยี่สิบสองแต้มเอมโปลียี่สิบเอ็ดแต้มโซนตกชั้นก็มีปาม่า ยี่สิบแต้มเวเนเซียสิบหกแต้มและมอนซ่าสิบสามแต้มนะครับนี่คือล่าสุดของเมื่อคืนนี้นัดจาก สี่นัด สี่แมตช์ที่ผ่านมานะครับคืนนี้นะครับคืนนี้จนถึงวันอังคารนู่นแหละ ก็มีคิกออฟ ดังนี้เลยนะครับ สิบแปดนาฬิกาครึ่งนะครับวันนี้ฟิออเรนติน่าพบกับโคโมสามทุ่มเนี่ยมอนซ่าพบกับเลเช่อูนิเนเซ่พบกับเอมโปลีนะครับสามทุ่มเช่นกันเที่ยงคืนนะครับปามาพบกับโรม่า แล้วก็ข้ามไปวันจันทร์นะครับ ก็วันจันทร์นั่นแหละฮะตีสองสี่สิบห้าก็คืนนี้ครับตีสองสี่สิบห้ายูเว่พบกับอินเตอร์มิลานนะครับทีมงูใหญ่และปิดท้ายด้วยเจนัวพบกับเวเนเซียขึ้นต่อวันอังคารตีสองสี่สิบห้านะครับอ่ะติดตามรับชมนะครับผม โปรแกรมต่างๆนานาและผลการแข่งขันอยู่ในสไลด์ที่สองนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ